โลหะปราสาทสุดท้าย สถาปัตยกรรม สามสิบเจ็ด ยอด กับรหัสลับสู่การตรัสรู้ หนึ่งเดียวในโลกที่ยังคงยืนหยัดอย่างสมบูรณ์ โลหะปราสาท ณ วัดราชนัดดาราม สร้างตามพระราชดำริของรัชกาลที่สาม เพื่อถวายแด่พระราชนัดดา อาคารนี้โดดเด่นด้วยยอดปราสาททองอร่าม สามสิบเจ็ด ยอด ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของคุณธรรม สามสิบเจ็ด ประการ ที่นำไปสู่การตรัสรู้ ภายในพระอุโบสถ ประดิษฐาน พระพุทธเสฏฐุตตมมุนินทร์ พระประธานปางมารวิชัย ผู้คนเดินทางมาที่นี่เพื่อเดินขึ้นบันไดแห่งปัญญา และขอพรให้ชีวิตมีความก้าวหน้าสูงสุดในหน้าที่การงาน และพบความสำเร็จดุจยอดปราสาท มาสัมผัสความงามที่ส่องประกายและพลังแห่งการตรัสรู้ ณ ใจกลางกรุงเทพ
หนังสือมูอย่างเจ้าสัว รวมทุกพิธีกรรมจีน เข้าใจง่าย ทำตามได้จริง
ลูกสะกดพระพิราบ เครื่องรางหนึ่งเดียวในไทย เทวาสุคน หอมระดับเทพ สบู่น้ำมนต์อาบให้คุณเป็นมงคลได้ทุกวัน